เหลืออีก 20 ใบนะครับ ใครจะได้ไปครับเพื่อนเหลืออีกประมาณ 20 ใบนะครับ ใครจะได้ไปนะครับสำหรับแบงค์ร้อยที่หายากแบบนี้นะครับ แล้วก็หายากแบบนี้นะครับ แล้วก็หายากแบบนี้นะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วนะครับ ในการติดต่อกันเข้ามานะครับ หาวิธีการติดต่อกันเข้ามา หรือใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ให้ดูความหายากที่นักสะสมหากันนะครับ ให้ดูว่าเขาหากันตรงไหนนะครับเขาหากันตรงนี้นะครับเพื่อนๆหาที่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ หาที่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ แต่ ก็มันมีความพิเศษซ่อนอยู่ในชุดที่ติได้มา 20 ใบนี้นะครับ มันมีความพิเศษซ่อนเข้ามาใน 20 ใบนี้นะครับ ให้ดูเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูเส้นไมโครฟิล์มก่อน เส้นไมโครฟิล์มนี้ยังเป็นธรรมดานะครับเพื่อนๆ ธรรมดา แต่ความไม่ธรรมดามันแอบซ่อนอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ ตีจะไม่สัญญาเรื่องว่าเพื่อนๆซื้อไปแล้วจะได้แบบนี้นะครับ นี่ก็คือลายน้ำตกขอบด้านหลังนะครับ ลายน้ำนะครับเพื่อนๆเห็นนะ มันเอียงมาทางด้านหลังแทบจะตกขอบกันแล้วนะครับ ซึ่งปกติแบงก์อ่ะมันจะลายน้ำมันจะอยู่ตรงกลางนะครับ ลายน้ำจะอยู่ตรงกลางบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ ส่วนที่ตีได้มาตกขอบด้านหลังนะครับ ส่วนที่ได้มานะครับ ตกขอบด้านหลังแบบเนี้ยก็คือมันได้มาใน 20 ใบนี้นะครับ แต่ก็จะไม่สัญญากับเพื่อนๆเพราะบางครั้งเนี่ย ตีจะยืนยันที่ราคา 300 บาทให้กับเพื่อนๆต่อใบ แต่บางทีลายน้ำอยู่กลางบ้าง ลายน้ำตกล่างหรือลายน้ำตกหลังนะครับ ตอนนี้คือใบน้ำนะครับ ตกหลังมาแบบนี้นะครับ ทุกใบเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ลายน้ำแทบจะหล่นมาด้านหลังนะครับ ลายน้ำนะครับ แทบจะหล่นมาด้านหลังนะครับ แต่ว่าสาระสำคัญของตียืนยันกับเพื่อนๆนะครับ ในลายน้ำตกด้านหลังนะ คือสาระของตีก็คือใบละ 300 บาท ไม่ผ่านท้ายลายน้ำไม่เกี่ยงนะครับลายน้ำไม่เกี่ยงก็คือตอนนี้ก็คือแบ่งให้เพื่อนๆใบละ 300 เหลืออยู่ประมาณนะครับ เหลืออยู่ประมาณนะครับ 20 ใบใครจะได้ก่อนมาลุ้นกันเลยนะครับ ใครเร็วได้เร็ว ใครใต้คอมเมนต์ได้ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับแบงค์ร้อยรุ่นหายากครับ